จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และองค์พระสมุทรเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนเริ่มงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสุพจน์ ภูตเกียรติขจร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นำหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสมุทรปราการ ประกอบพิธีบวงสรวง พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณศาลากลาง จังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมคณะเดินทางไปประกอบพิธีบวงสรวง องค์พระสมุทรเจดีย์ บริเวณฝั่งองค์พระสมุทรเจดีย์ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจัดงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของจังหวัด สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาเที่ยวชมงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์และงานกาชาดจังหวัดสมุทรปราการ แนะนำให้เดินทางด้วยรถไฟฟ้า หรือรถโดยสารสาธารณะเพื่อความสะดวกในการเดินทาง พระสมุทรเจดีย์เป็นปูชนียสถานที่สำคัญ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวสมุทรปราการ ซึ่งปรากฏอยู่ในคำขวัญ และตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัด ตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ แต่เดิมพระสมุทรเจดีย์ตั้งอยู่บริเวณเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาพื้นดินรอบเกาะตื้นเขิน กลายเป็นแผ่นดินผืนเดียวกับชายฝั่ง จนทำให้พระสมุทรเจดีย์เป็นพระเจดีย์ตั้งอยู่ริมน้ำอย่างที่เห็นในปัจจุบัน พระสมุทรเจดีย์เริ่มก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย แต่ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สมัยก่อนผู้คนส่วนใหญ่จะเรียกกันติดปากว่า พระเจดีย์กลางน้ำ เนื่องจากเดิมบริเวณที่ก่อสร้างพระสมุทรเจดีย์เป็นเกาะมีน้ำล้อมรอบทุกปีในวันแรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดสมุทรปราการจะจัดพิธีเปิดงานนมัสการพระสมุทรเจดีย์ ซึ่งเป็นงานประเพณีสำคัญของจังหวัด